อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าแฟนของที่รักอ่ะเป็นคนเฉยๆอย่างนั้นเหรอ
นี่ ทุกวันนี้พี่ก็ทำงานอยู่คนเดียว ถ้าอยากใช้เงินฟุ่มเฟือยขนาดนี้เธอก็ต้องทำงานบ้าง ไม่ใช่จะเอาแต่อยู่บ้านช้อปปิ้งไปวันๆอย่างเงี้ย
มันคงเป็นโชคร้ายของฉันน่ะที่มีผัวเฉยๆแบบเนี้ย รู้อย่างนี้น่าจะหาผัวรวยๆตั้งแต่ทีแรก ไม่งั้นน่ะฉันสบายไปแล้วแหละ
ถ้าแกอยากจะมีเงินใช้ มีเงินไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆเนี่ย เอาอย่างนี้ไหมล่ะ พอดีว่าเพื่อนผัวฉันน่ะเขาเป็นคนขี้เหงาอ่ะ แล้วก็มีแต่แบบพวกรวยๆทั้งนั้นเลย เขาก็เลยอยากได้ผู้หญิงที่คอยไปกินข้าวด้วย เดินเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขามีค่าตอบแทนให้นะ หน้าตาสวยๆอย่างแกเนี่ย ผิวพรรณก็ดูดี ขาวไปหมด น่าจะได้สักหลักหมื่นแหละ สนใจไหมล่ะ
หลักหมื่นเลยเหรอ นี่สวยมากเลยอ่ะอยากได้อ่ะ โอ้ย นี่มันรุ่นใหม่นี่ ที่รัก จะไปทำงานแล้วเหรอ ตั้งใจทำงานนะเลิกงานแล้วซื้อขนมมาฝากด้วยนะ
ได้จ้า นี่มาอ้อนกันแต่เช้าแบบนี้จะเอาอะไรกันหึ
ที่รักก็รู้ดีทุกเรื่องเลยอ่ะคือ ใหม่อยากได้กระเป๋าใบใหม่อ่ะพอดีเห็นมันออกมาใหม่อ่ะคอลเลคชันใหม่นะพี่ เนี่ยที่รักซื้อให้หน่อยนะ นะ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 
กระเป๋าอีกแล้วเหรอ ซื้อมาตั้งหลายใบอ่ะของเก่ายังไม่ได้ใช้เลยนะ นี่มันจะเกินจำเป็นไปหรือเปล่าวะประหยัดบ้าง
โหย ไม่เห็นจะเกินความจำเป็นที่ไหนเลยเพื่อนๆเขาก็มีกันน่ะถ้าฉันไม่มีนะฉันก็เชยแย่สิ
นี่ ทุกวันนี้พี่ก็ทำงานอยู่คนเดียว ถ้าอยากใช้เงินฟุ่มเฟือยขนาดนี้เธอก็ต้องทำงานบ้าง ไม่ใช่จะเอาแต่อยู่บ้านช้อปปิ้งไปวันๆเงี้ย
โห ก็ที่รักอ่ะเลี้ยงดูแลเขาอ่ะได้ตลอดชีวิตนี่ ที่รักจะให้เขาไปทำงานอีกงั้นเหรอ เขาทำไม่ได้หรอกจะให้ฉันไปทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศเงินเดือนก็น้อยทำงานก็หนักฉันไม่เอาด้วยหรอก
ทำไมพูดแบบนี้อ่ะถ้าไม่ลองทำแล้วจะรู้ได้ยังไง ถึงเงินเดือนมันจะน้อยนะแต่มันก็ยังได้เงินมาเป็นค่าช้อปปิ้งของเธอได้ทุกวันนะ
เดี๋ยวเรื่องงานฉันเก็บไปคิดดูแล้วกัน แต่วันเนี้ย ที่รักโอนเงินให้เขาหน่อยนะนะอยากได้กระเป๋าใบใหม่นะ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 
เดี๋ยว เขาจะโอนเงินให้ละกัน เขาต้องไปทำงานแล้วอะสายแล้ว
ขอบคุณมากนะคะที่รัก ขอบคุณมากนะรีบกลับมานะ เดี๋ยววันนี้มีรางวัลให้
ไปทำงานแล้วนะ
เดินทางดีๆล่ะ ไปไหนนะ ใบนี้ดีกว่า ใบนี้ก็สวยอ่ะ เป็นไงมาไงอะแกแวะมาหาฉันได้เนี่ย
พอดีว่าฉันช้อปปิ้งแถวนี้มาก็เลยแวะมาหาแก
แหมคุณนายหมวยอวดรวยซะเหลือเกิน เฮ้ยนี่มันกระเป๋ารุ่นใหม่นี่
ใช
โอ้ย่อิจฉาคนมีตังอ่ะอยากได้อะไรก็ได้ไม่เหมือนฉันน่ะ ฉันขอผัวไปเมื่อเช้าอ่ะผัวไม่ยอมซื้อให้แถมยังไล่ฉันไม่ให้ทำงานอีกนะ
อะไรนะ ให้แกไปทำงานเนี่ยนะผัวแกเขาคิดอะไรอยู่เนี่ย พวกเรามันพวกคนรวยจะให้ไปทำงานอย่างนั้นเนี่ยมือเท้าด้านกันพอดี
เมื่อเช้าฉันก็พูดไปแบบนั้นแหละแต่ผัวฉันน่ะบ่นใหญ่เลยบอกว่าฉันน่ะสิ้นเปลืองซื้อกระเป๋าอะไรเยอะแยะไปหมด
สิ้นเปลืองอะไรกันนี่แกรู้ไหมผัวแกเฉยๆนะของพวกนี้มันต้องมีใครๆเขาก็มีกันทั้งนั้นแหละ
มันคงเป็นโชคร้ายของฉันน่ะที่มีผัวเฉยๆแบบเนี้ย รู้อย่างนี้น่าจะหาผัวได้รวยตั้งแต่ทีแรกไม่งั้นน่ะฉันสบายไปแล้วแหละ
ถ้าแกอยากจะมีเงินใช้มีเงินไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมแพงๆเนี่ยเอาอย่างนี้ไหมล่ะ พอดีว่าเพื่อนผัวฉันน่ะเขาเป็นคนขี้เหงาอ่ะแล้วก็มีแต่แบบพวกรวยๆทั้งนั้นเลยเขาก็เลยอยากได้ผู้หญิงที่คอยไปกินข้าวด้วยเดินเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขามีค่าตอบแทนให้นะ หน้าตาสวยๆอย่างแกเนี่ยผิวพรรณก็ดูดีขาวไปหมด น่าจะได้สักหลักหมื่นแหละสนใจไหมล่ะ
หลักหมื่นเลยเหรอ ทำก็อยากทำอยู่แหละแต่ถ้าผัวฉันรู้นะผัวฉันไม่ยอมแน่ๆอะ
นี่ แกจะโง่ทำไมเนี่ยจะให้ผัวรู้ทำไม ฉันมีวิธีนะที่จะไม่ให้ผัวแกรู้อ่ะ เดี๋ยวฉันสอนให้เองแกเชื่อฟังฉันสิ ทำตามที่ฉันบอกรับรองว่าผัวแกไม่รู้แน่นอน
ลองดูก็ได้นะ สอนมาเลยสอนมาเลย
ก็ ก่อนอื่นนะ แกก็ต้องไปแต่งตัวสมัย ทำผมให้ดูดีๆ แค่นี้แหละเดี๋ยวฉันพาไปรู้จักกับเพื่อนผัวฉันเอง
จริงเหรอ หลักหมื่นเลยเหรอแก ฉันจะได้จริงเหรอ
โอ้โห ทำไมวันนี้แต่งตัวซะสวยเลยอะ อยู่บ้านต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หรือว่า วันนี้อยากเปลี่ยนบรรยากาศจ๊ะ
ไม่ใช่ วันเนี้ย ฉันนัดเพื่อนไว้อะเดี๋ยวไปกินข้าวกัน เดี๋ยวเย็นๆฉันรีบกลับนะ
ทำไมไม่เห็นบอกพี่ล่วงหน้าเลยอะ แล้ววันนี้พี่ก็หยุดงานด้วย เอางี้เดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อนแล้วกัน พี่ขอไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ
พี่ไม่ต้องไปหรอก พอดีเพื่อนกลุ่มเนี้ยพี่ไม่ค่อยรู้จักอะไปแล้วพี่จะอึดอัดเปล่าๆนะ
โอ้โหยไม่เป็นไร ก็แค่ไปรับส่งเมียแค่นั้นเอง นะ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ เดี๋ยวฉันต้องรีบไปแล้วอะเดี๋ยวยังไงเย็นนี้ฉันรีบกลับมานะพี่นะ ไปก่อนนะ ทำไมเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย ดูซิวันนี้ช้อปปิ้งอะไรมาบ้าง
กลับมาแล้วจ้าที่รัก ตกใจอะไรอ่ะ มีอะไรเปล่า ไหนดูซิซื้อของมาตั้งเยอะตั้งแยะเลยอ่ะ เฮ้ย นี่มันมีแต่ของแพงๆนั้นเลยนี่ ฮะ นี่หมดเงินไปเท่าไหร่เนี่ย แล้วเธอไปเอาเงินมากมายจากเนี้ยมาจากไหน
พี่จะถามอะไรเยอะแยะเนี่ย แค่นี้ฉันก็เหนื่อยแล้ว ทำไมต้องตกใจขนาดนี้ด้วยอ่ะ
จะไม่ตกใจได้ไงอ่ะ พี่ทำงานตั้งหลายเดือนอ่ะกว่าจะหาเงินได้เยอะขนาดเนี้ย พี่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อย แต่ของที่พี่เห็นเนี่ย มันน่าจะหลายหมื่นเลยนะ ไม่ก็เป็นแสนน่ะ
โอ๊ย
มันไม่ใช่เงินน้อยๆเลยนะ
พี่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย ของที่ฉันซื้อมานะ มันก็เงินฉันทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เงินพี่ทั้งหน่อยนี่อยู่ได้
หามาเองเหรอ หามาจากไหน ฮะทำไมพี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะทำงานอะไร
พี่เลิกบ่นได้หรือยังอะเวลาฉันขอเงินพี่นะถ้าเป็นอีเดือดออดไม่ค่อยอยากจะให้ ทีตอนเนี้ยฉันหาเงินเองซื้อของมาเองจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ น่ารำคาญจริงๆเลยเว้ย ไปดีกว่าบ่นอยู่ได้บ้า
ฮัลโหลเพื่อน
ฮัลโหล ว่าไง
เป็นไงทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
เรียบร้อยดีมากตอนนี้นะฉันมีตังค์ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมอยากซื้ออะไรก็ได้ซื้อแค่เปลืองตัวนิดหน่อยเองขอบใจแกมากเลยนะ
นี่พี่เขาฝากชมแกมาด้วยนะว่าแกเก่งเอาใจเก่งน่ารักแถมยังเด็ดกว่าพริก10 เม็ดซะอีก
<laughs> เวอร์แก
แกนี่มันร้ายจริงๆเลยนะ แล้วเขาก็บอกต่อเพื่อนๆเขาว่าแบบแกดีมากอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยมีพี่คนนึงเขาอยากจะเจอแกแกว่างหรือเปล่าอ่ะ
ว่างว่างว่างเดี๋ยวฉันไม่แต่งตัวเลยละกันบอกเขาว่าเจอที่เดิมอีก1 ชั่วโมง
โอเคได้เพื่อน
โอเค
จ้า
แต่งตัวดีกว่า พี่ เดี๋ยวฉันออกไปกินข้าวกับเพื่อนก่อนนะ เย็นๆจะรีบกลับ
ออกอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ออกทุกวันเลยอ่ะ นี่ถามจริงเหอะออกไปไหนเนี่ย
พี่จะถามอะไรเยอะแยะเนี่ยก็บอกอยู่ไปกินข้าวกับเพื่อนเนี่ย ถามอยู่ได้ ฉันไปแล้วนะ
เอ้าพี่โหน่งสวัสดีพี่นั่งก่อนนั่งก่อน
เออสวัสดี เออท็อปเดี๋ยวนี้มึงไม่ค่อยไปเที่ยวพวกกูเลยนะมึงพลาดมากเลยนะเว้ยวันนี้กูเจอน้องคนหนึ่งแม่งขาวเสียแบบหุ่นดีมากๆเลยอ่ะพอกูเสร็จกิจกับน้องเขาเนี่ยกูก็แวะมาหามึงนี่แหละ
แหม อยากเห็นน้องนี่น่าจะเด็ดจริงๆนะพี่
เอ้ยถ้ามึงอยากจะจัดน้องเขาเนี่ยมึงต้องกระเป๋าหนักหน่อยนะเพราะน้องเขาชอบคนเปย์ น้องเขาเป็นพวกบ้าแบรนด์เนมสาวสังคมชอบเอาแบรนด์เนมมาอวดกันอะไรอย่างนี้แหละ
โอ้โหแบบนี้ก็มีเหรอพี่ ผู้หญิงที่ทำเพื่อเงินทำเพื่อเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยไม่รู้คิดอะไรอยู่เนาะ
เฮ้ยก็อย่าพูดอย่างนั้นดิถ้าไม่มีน้องๆผู้หญิงแบบนี้เนี่ยผู้ชายอย่างเราจะมีความสุขได้ยังไง <laughs> เพื่อนๆในก๊วนเราเนี่ยใช้บริการน้องเขาเนี่ยติดใจกันทุกคนเลยนะเพราะน้องเขาเอาใจเก่งขี้อ้อนน่ารักไว้มีโอกาสนะเดี๋ยวพี่จะพาไปเอง
โอ้โห สุดยอดเลยพี่เฮ้ย ต้องลองหน่อยวะ
กลับมาแล้วจ้าที่รัก
กลับมาแล้วเหรอเหนื่อยไหม
อ้าว สวัสดีครับน้องสาวคนสวย นี่เพิ่งแยกจากกันเนี่ยมารับงานอีกแล้วเหรอ คนนี้เพื่อนพี่เองนะบริการให้ดีแหละรับรองติปหนักแน่นอน
เดี๋ยวนะครับพี่โหน่งผมงงไปหมดแล้วเนี่ยมาอะไรครับเนี่ย
ก็น้องคนนี้ไงที่ว่าเด็ดก็ไม่นึกเลยนะว่ามึงจะใช้บริการน้องเขาเหมือนกันมึงเองนี่ก็รสนิยมดีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่มันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยที่ไปกับเพื่อนพี่มาตั้งหลายครั้งแล้วอ่ะเฮ้ยทำไมทำแบบนี้วะฮะ
พี่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่นะเดี๋ยวฉันอธิบายพี่ฟังนะพี่นะใจเย็นๆก่อนนะพี่นะ
โอ๊ยใจเย็นไม่ได้แล้วเพื่อนพี่มันเล่าซะละเอียดขนาดเนี้ย
เฮ้ยทำไมมึงต้องโมโหขนาดนั้นด้วยวะน้องเขาทำงานบริการเขาจะไปกับใครจะมีแขกกี่คนมันก็เรื่องของเขามึงจะยุ่งทำไมเนี่ย
ผมไม่ยุ่งได้ไงพี่ผู้หญิงคนนี้มันเมียผมอะ
ฮะ มึงว่าอะไรนะไอ้ท็อปน้องคนนี้นี่นะเมียมึง
ใช่เมียผมเอง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เมียผมแล้วเพราะมันเป็นทั้งเมียพี่เมียเพื่อนพี่แล้วก็เมียเพื่อนผมหลายๆคนน่ะ นี่กูไม่คิดเลยนะว่าการใช้เงินฟุ่มเฟือยของมึงอ่ะกับไอ้กระเป๋าแบรนด์เนมบ้าบอแล้วก็สังคมจอมปลอมอ่ะมึงถึงขนาดต้องลดคุณค่าศักดิ์ศรีของตัวเองอ่ะเพื่อไปนอนกับคนอื่นแบบเนี้ยทุเรศว่ะ
พี่ฉันขอโทษนะฉันทำแค่ไม่กี่ครั้งเองอะพี่แล้วตอนเนี้ยฉันเลิกทำแล้วนะพี่นะให้โอกาสฉันเถอะนะพี่นะฉันไม่ตั้งใจจริงๆ
โอ้ย มึงอย่าเอามือสกปรกมาแตะต้องตัวกูกูนะไม่สามารถใช้เมียร่วมกับคนอื่นได้หรอก แล้วมึงนะก็เก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้าออกจากบ้านกูไปเดี๋ยวนี้เลยนะต่อไปเนี่ยมึงไม่ใช่เมียกูต่อไปแล้วของในบ้านกูนะมึงห้ามออกไปถ้ามึงอยากได้นะมึงไปฟ้องร้องเอาออกไปไป
พี่อย่าไล่นะพี่นะฉันขอโอกาสอีกครั้งนึงนะพี่ฉันเลิกทำแล้วจริงๆนะพี่นะฉันไม่ทำแล้วนะพี่นะ
โอ้ยไม่คนอย่างมึงอ่ะมันไม่สำนึกหรอก พี่โหน่งพี่ออกจากบ้านผมไปได้แล้ว แล้วเอาเมียพี่อ่ะไปด้วย
พี่ ฉันไม่มีที่ไปอะพี่ พี่ พี่โหน่งพี่โหน่ง
เฮ้ยมึงอย่ายุ่งกับกูกูมีเมียแล้ว
<laughs>